มาเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเล่นให้ดูนะครับ Scotland Yard ฉบับDice นะครับ เป็นกล่องเล็กนะ เดี๋ยวเล่นกับน้องหยงแล้วก็น้องบีนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็น Detective แล้วนี่จะเป็น Mr. X เขาจะหนีเรา อ่ะ เราวางก่อนเลย เอาไงดีหยง เราบีบมุมยังไงดี อันนี้เป็น map แบบผสมเลยนะ คือเราเล่นมันต้องวางแค่6 map แล้วก็ผสมกัน ทีนี้ถ้าเราบีบให้เขามาแบบพวก one way พวกนี้จะดี
เราไม่รู้หรอกเขาจะวางไหนเราวางไปก่อนวาง12แล้วกัน
พี่ไป33อ่ะ อยู่ที่ว่าเขาจะไปไหน เขาจะแบบ ซูซ่ามาใกล้ๆเราหรือเปล่า อาจจะวางติดๆกับเราเลย อ่ะนี่เป็นตาของ Mr. X นะครับ
เรียบร้อย
ขีดเขียนไป แล้วก็เอาลูกเต๋าเปล่าไปทับ หน้า X ก็ได้ แล้วก็ ให้พี่เริ่มก่อนเหรอ
อืม
โอเค3 เม็ด ป้อย
อืม
แท็กซี่ แท็กซี่ บัส อันนี้ไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว ผมนั่งแท็กซี่มาลง35ครับ1ลูก เจอไหม เอ้ย ลืมบอกนี่ โทษ โทษ คุณบอกก่อนว่าคุณอยู่โซนอะไร ผมอยู่ดีผมจะเดินไป
อ๋อ
โซนอะไรบอกก่อน
ส่วนไอ
โซนไอเหรอ เอาเฮ้ย
อืม
1 ใน 3 36แน่เลย
อืม
ชัวร์เลยไปดักตรงนี้ก่อน ถ้าดัก
เฮ้ยเราอาจจะอยู่ใกล้แบบ
คืออยู่โซนไอใช่ไหม แปลว่าถ้าพี่ลงมาแล้วพี่ไม่เจอใช่ป่ะ เขาก็ต้องอยู่แค่2อันนี้
พี่เอา
พี่ต้องไปดักเขารถไฟก่อน เขาจะได้หนีไปไกลไม่ได้
อืม
เจอไหม ไม่เจอใช่ไหม ถ้าเจอปุ๊บจบเกมจบคลิปเลยนะ
อ่า
ไวมาก <laughs> อ่ะ2 เม็ด เฮ้ยเขาหนีไปไหนไม่ได้แล้ว คืออย่างเงี้ย มันวิ่งตรงได้แค่นี้นะ เห็นปะ
อืม
คือเขาต้องขึ้นฮอแล้วอะถ้าจะหนีอยู่อะ
ใช่หนูจะขึ้นหอ
ไปบีบก่อน
หนูจะไปทางไหนแล้วเนี่ย
ก็
หนูอยู่ตรงนั้นแหละ
ทอยก่อน อันดับแรก
อืมบัสสองอันเลย
อันนี้ถือว่าเป็นบัสนะ
อ่าคุณจะใช้ไหม
บัส จะรีโลไหม หรือว่าเฝ้าที่เดิม
เข้าที่เดิมแล้วกัน
เฝ้าที่เดิมไป อ่ะ เหลือบัสให้อันหนึ่ง
อืม
หนีไปเลยได้แล้วเนี่ย ถ้า34มันไปที่18ได้แล้ว แต่ถ้าเขาอยู่36ถ้าเขาอยู่34แล้วเขาเป็นบัสใช่ป่ะ เขาจะเป็น88ได้แต่ถ้าเขาอยู่36ก็คือเขาต้องเปลี่ยน
อืม ใช้
ต้องใช้ตั๋ว
อืมต้องใช้ตัว
แต่ผมบังอยู่ ผมยืนรออยู่ที่หน้าสถานีรถไฟ
อินสเปกเตอร์
<laughs> ยืนรอ inspector <laughs>
ตรวจแมจิกแน่เลย
เอาไงครับ เจ้าหน้าที่ inspector ยืนรออยู่
<laughs> มีบัตรหรือเปล่า
หนูก็ใช้
เอ้ย ลืมขีดไอ้นี้ให้หน่อย กากบาทที่ตั๋วให้หนึ่งอัน
หนูใช้ตัวอันนึง
ใช้ตั๋วด้วยโอเค
ไม่แล้ว
แต่หนูต้องบอกว่าใช้ตัวอะไร
แล้วก็ ไม่ต้องบอก เอาไอ้นี้ไปปิด แล้วก็เขียนเลข
หนูจะไปที
คือตอน่นี้เขาใช้ตั๋วแล้ว เราไม่รู้ว่า เขาใช้ตั๋วเพื่อเป็นแท็กซี่ หรือว่าใช้ตั๋วเพื่อเป็นรถบัส
ไม่กี่พาร์ท
แต่เมื่อกี้ที่พี่เหลือให้เขาเขาเหลือรถบัสให้เขาใช่ไหม
ใช่
แต่เขาใช้ตั๋วเพราะว่าอะไรวะ
เพราะว่าเขาอยู่36ไง
อ๋อ
เขาไปเขาใช้แท็กซี่ไม่ได้ไง
เขาเลยบัสไม่ได้เขาก็ขึ้นได้อย่างเดียวดิ
อืม
เอาแล้ว
นอกจากใช้ฮออ่ะ
เอาแล้ว <laughs> ได้พี่
เฮ้ย
ใช้ฮอเลย
ขึ้นได้อย่างเดียวเหรอ
หมายถึงอะไรอ่ะ ถ้าอยู่36ใช่ไหม
อืม
แล้วเมื่อกี้เราให้บัสเข้าไปใช่ป่ะ
อืม
แล้วเขาเปลี่ยนเป็นแท็กซี่เขาก็จะขึ้นได้อย่างเดียวไงเขาจะมา
อืมก็หนีได้แค่ทางเดียว
ถ้าอยู่เดินช่องหนึ่งมันก็จะตกที่พี่ก็ไม่ได้ดิ
อืม
ก็จะเอ๋พี่ไง อยู่ก็ต้องขึ้นได้แค่อย่างเดียว
หนูเปลี่ยนเป็นบัส อ่ะ <laughs> หนูบอกเลยก็ได้หนูอยู่ตรงนี้
<laughs>
งั้นหนูได้อันนี้ใช่ปะ
ต้องเปลี่ยนเป็นฮอแล้ว
อืม
ใช่ ต้องเปลี่ยนเป็นฮอแล้ว เพราะว่าถ้าเปลี่ยนบัสเป็นแท็กซี่มันขึ้นมาได้แค่นี้ไง
เปลี่ยนดีกว่า
ก็คือไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน
อืมเปิดใช้
เฉลยเฉยเลย
เปลี่ยนใช้ฮอ
<laughs> ใช้ฮอเลย
นี้ก่อนนี้ก่อน
ฉันจะไปที่
<laughs> มันถ้าเราอยู่ตรงนี้มันเป็นมุมพอดี เราไป6ก็ได้ หรือเราจะไปสัก15ก็ได้ แต่ไม่ต้องบอก แต่ว่าตอนนี้ใช้ฮอแล้วใช่ไหม ตัดสินใจใช้ฮอแล้ว
ไปไหนก็ได้
ก็คือไม่นู่นก็นี่
อืม
เพราะว่ามันจะต้องเป็นมุม แบบตรงกันข้ามเท่านั้น
ไปนี่ได้ปะ
ไม่ได้
โอ้ย ตุกติกจังวะ
อ่ะเริ่มละโอเค
อ่ะ เอาไงดี เราจะไปบีบเขายังไงดีนะอ่ะมา 3ลูก
ตอนหนู
เอาไป เรายังไม่ได้รีโหลเลยใช่ไหม
ยัง
อ่ะ ไป ไม่6ก็15ตอนเนี้ย
คิดว่า 15
หนูมาอยู่ หนูมาอยู่ผิดจุดว่ะ
ไม่15
15เป็น one way เขาก็จะขึ้นมาไม่ก็
อ้าว หนูเอา
คุณต้องแท็กซี่ก่อนอันดับแรกอ่ะคุณอยู่แบบคุณขยับไม่ได้เนี่ย
อ่า เอ่อ เอาแท็กซี่ค่ะ
หนูใช้ฮอไม่ได้แล้วอะ
ไปไหน
ไปเบอร์10ค่ะ
ไปทางรถไฟ
ดัก inspector ด่วนตรวจดักก่อน
อันนี้เป็น North Melbourne
อ่า
อ่ะ ของผม2ลูก ไป รถไฟกับ X เอ้ย ไม่ใช่รถไฟ แท็กซี่กับ X
คุณต้องใช้แท็กซี่แล้วล่ะ
ใช่ใช่พี่เอาแท็กซี่มาตรง เขาอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะเขาอยู่ตรงนี้ก็ได้ แท็กซี่มาตรงนี้ ตรงนี้ มาที่20เหลือ X ให้เขาลูกหนึ่ง
อืม
เขาหลุดเลย
ก็คือ ถ้าวางไปเลยใช่ป่ะ หมายถึงก็คืออยู่ที่เดิม แต่ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนโหมดก็ต้องใช้ black ticket
จะอยู่ที่เดิม
แต่ไม่ต้องบอกเราว่าเปลี่ยนเป็นอะไร
อยู่ที่เดิม
หรือแต่ก็เขียนไป ก็เขียนไป อย่าให้กล้องเห็น หรือจริงๆกล้องเห็นได้แต่พี่ห้ามเห็น
<laughs>
เรียบร้อย
อ่ะ
โอเค
เอ้ย ต้องบอกแล้วดิ
นะ
อ่าใช่บอกแล้ว
ถึงรอบ3แล้ว
ทำไมเร็วจังวะ
ต้องบอกแล้วว่าอยู่เลขอะไร
เฉลย
15ใช่ไหม
ใช่
เอาตัว marker มา ตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เราเห็นแล้วว่าเขาเริ่มจากช่อง36แล้ว
ไป15
ไป15อ๋อตั้งแต่แรกเลยเหรอ36ไป15ไม่เป็น36 36ป่ะตอนแรกอยู่เริ่มต้นที่36ใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วก็ ช่องที่2อยู่ต้องเขียนว่า36ดิ ใช่ป่าวะ
ไม่
งง
เขาใช้ตั๋วเครื่องบินตอนไหน
เอาอยู่ใช้ฮอตั้งแต่รอบที่2เลยเหรอ
ใช่
แล้วอยู่ก็อยู่ที่เดิม
ใช่
อ๋อโอเค
เอาพี่ไปดักหน้าเขาอะ
โอเคไปทางนั้นเราทอยต่อ
แล้วพี่เจกลับ
เราต้องไปจับให้เขาให้ได้อ่ะเฮ้ยตายอยู่ปะ นี่อ่ะเอาไปอยู่เริ่มก่อน
หนูเริ่มก่อนเมื่อกี้
เฮ้ยทำไมเฉลยเร็วจังอ่ะ
ก็ตามพี่ไหมอะ
จริงเหรอเดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ หยงพี่หยง
หนูเหรอก็เมื่อกี้หนูเริ่มก่อนไหมคะ
ใช่ ไม่ใช่เนี่ยรอบนี้พี่เริ่มก่อน
อืม
หยง พี่แล้วก็หยงไงรอบนี้
ตีกันเองแล้วค่ะ inspector
<laughs> คือตอนนี้ถ้าเขามาตรงเนี้ยได้แค่นี้ โอ้แต่ถ้าบัสก็มาถึงตรงนี้ได้
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้น ก็คือขึ้นมาตรงนี้
ได้แค่ตรงนี้แล้วบังคับเลี้ยวเหรอ
ไม่ครับเลี้ยวมันแค่บอกว่า14ไป13ไม่ได้เฉย
อ๋อ อ๋อโอเค
ไม่แต่ถ้าเกิดเขาใช้บัตรฝั่งนี้เขาก็มาถึงเลข3ได้ไง
ใช่ไงบัสเขาจะมาได้แค่ตรงนี้แท็กซี่ตรงนี้
อืม อืม
คุณเอาไงดี
เราจะตีวงยังไงดี
พี่ว่าอยู่นั่งรถไฟมาใกล้ๆเลยไหม
ใช่ก็คิดว่าจะนั่งรถไฟ
แต่นี่เขายังเหลือความสามารถอีกอันหนึ่งคืออ๋อยังไม่ได้ใช้เปลี่ยนอันนี้เลยใช่ไหม
ยังยังยัง
คือเขาเปลี่ยนได้แล้วก็อย่างหนึ่งเขาแบบคูณ2ไงอารมณ์แบบที่พี่เคยสอนว่า
อืม
ขึ้นแล้วก็แบบไปนู่นเลย
อืม คูณสองโดยใช้ว่าจนมุม
โอ้โห
ไม่มีรถไฟด้วยเอาไงดี
เอาบัสแล้วกันนั่งบัสมา ลงเบอร์2
ไปลงเนี่ย โอเคเอ้ยได้อยู่ ถือว่าไม่แย่นะเหมือนกับรถไฟนั่นแหละ
อืม
ตาผม แท็กซี่เท่านั้น
โอ้ พี่เจ
แท็กซี่เท่านั้น พี่นั่งแท็กซี่ขึ้นมางี้นี่เลี้ยวมาตามซอยนะครับนี่ตัดขึ้นมาครับเข้าซอยเล็ก
อ่าพาอ้อมนี่นะ
เอาไปเหลืออีกหนึ่งลูก <laughs> นี่เอาฉากปิดไว้จะได้ไม่เห็นเบอร์5จะไปไหน
จะอยู่ที่เดิมก็ได้นะ
รอบที่5จะไปไหนครับอยู่ที่เดิมก็ได้
น่ากลัวว่ะ
อยู่ที่เดิมแต่อยู่ที่เดิมเรารู้ไงเพราะถ้าอยู่ที่เดิมแปลว่าเขาไม่ติ๊กอะไรเลย
หนูไม่อยู่ที่เดิม
เขาติ๊กไปแล้วแล้วเขาก็ต้องเขียนว่าเขาจะไปเลขไหน
หนูจะไปที่ ฮะ ติ๊กแล้วก็เปลี่ยนใช่ปะ
ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้
ไม่ต้องบอกว่าเปลี่ยนเป็นอะไร
อ่า โอเค
คือตอนนี้ X อาจจะเปลี่ยนเป็นแท็กซี่ก็ได้หรือบัสก็ได้
อืม
เราไม่รู้ด้วยแต่เรารู้แน่ว่าเขาเปลี่ยนรถไฟไม่ได้เพราะว่า มันไม่มีรถไฟ แต่ถ้ายังไม่ได้ใช้คูณ2ใช่ไหม
ยัง
ยังโอเค
เรียบร้อย
รอบนี้ผมก่อน ยังไงดีหยก คือตอนนี้ ไม่รู้ว่าแท็กซี่รถไฟ ถ้าแท็กซี่อ่ะก็คือ2อันนี้
แต่เขาไม่อยู่นี่แล้วนะตอนเนี้ย
โอเค แท็กซี่เนี่ยคือ2อันนี้แต่ถ้า
อืม
bus คือ2อันนี้
หนูคิดว่าเขาน่าจะไปบัส หนูคิดว่าไปบัส
ไป bus เหรอ
อืม
ถ้า bus ก็ไม่นี่ ก็นี่
อืม
พี่ลงมานะ ถ้างั้น อ้าวชิบหาย
ได้บัสเหรอ
ก็ได้นี่เจ
เออ ลงมาได้นี่หว่า เออ
พี่จะมานี่หรือพี่จะมานี่ก็ได้
นี่ไง 17มา 19 พี่ไป19เจอไหม
เจอ inspector ไหม
ยังไม่เจอ
ไม่เจอ
อ่ะ ตาคุณ <laughs> ตาคุณ
หนูเอาบัสละกันหนูจะไป14
แต่เขาอาจจะอยู่ 3นะ
พี่คิดว่าจะ 14หรือ13
เขาอาจจะอยู่3ไม่ เมื่อกี้เขาอยู่15ไง แล้วคือตอนนี้ตัดช้อยนี้8ก็จะเหลือแค่3 13 แล้วก็16
ใช่ อ่าใช่
แค่นี้แล้ว
เออใช่ แล้วหนูจะไปยังไงประเด็น
16มา 16 ไม่ได้นี่หว่าบัต
มัน14หนูไปได้แค่ 14อ่ะ
แต่ถ้ามาตรงนี้ก็จะมา ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ ลองดูก่อน ทอยได้อะไร เรายังไม่รีโหลดด้วย ยังมี
เพราะสุดท้ายถ้าเกิดว่าเราไป อันนี้ก็จะไปได้แค่ตรงนี้ กับตรงนี้อยู่แล้วหนูก็ต้องมาตรงนี้เพื่อตีวง
มิสเอ็กซ์เครียดนะครับ มิสเอ็กซ์
เอ๊ะ
<laughs> ไป inspector
หรือว่าหนูจะอยู่ตรงนี้
เราจะมา ตายเร็วไม่ได้นะ
เพื่อบีบให้เขาอยู่ตรงนี้
ก็ได้
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเขาอยู่ 13
เขา กลับไม่ได้เขากลับไม่ได้ เขาต้องลง ไม่ก็ไปนี่
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเกิดเขาอยู่15แล้วเขามา13เขาจะมีโอกาสไปได้แค่ตรงนี้ กับตรงนี้ถูกไหม
ใช่ อ่ะ ถอยก่อน ถอยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าหนูจะไป
ถอยก่อนถอยก่อน
เบอร์4หรือเบอร์14ดี โอ้โห อ่ะไปบัตรก็ได้เอาเบอร์14
อ่ะ ไม่เจอ อ่ะ ยังไม่เจอ อ่ะเหลือรถไฟครับไปเลย
ไม่จะไปไฟ
รถไฟ ขึ้นได้เปล่า <laughs> ขึ้นไม่ได้ก็ติ๊ก
ทำไมชอบเหนือให้อะไรแบบนี้
พี่ว่าถ้ายูไม่ใช้คูณ2อ่ะ
หนีไม่ได้
ยูจะจนละเพราะว่าถ้าเกิดว่ายูติ๊กอันนี้ไปใช่ปะ
อ่ะ อืม
แปลว่ายูเปลี่ยนรถไฟเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่ารอบหน้าเวลายูคูณ2อ่ะ ยูจะต้องคูณ2ตามหน้าเต่าที่เหลือเท่านั้น
อ๋อโอเค
อย่างเช่นแบบถ้าเหลือแท็กซี่ก็จะเป็นแท็กซี่แท็กซี่เท่านั้น
งั้นหนูคูณสองเลยแล้วกัน
คูณ2เลยคุณจะได้หนีไปไกลๆ เชื่อพี่
คูณสองปุ๊บ
คูณ2ด้วยแล้ว ต้องเปลี่ยนโหมดด้วย
เปลี่ยนหมดด้วย
ใช่ เพราะว่า
อ่ะ
เมื่อกี้ที่เราคำนวณแล้วว่าคุณขึ้นรถไฟไม่ได้อยู่แล้ว
โอเค
คุณเปลี่ยนเป็นอะไรก็ไม่ต้องบอกเลยนะ
เออไม่บอกเลย
แต่เขียนเลขไว้2เลขให้พี่หน่อย เขียนในช่องเดียวกัน เช่นแบบว่า สมมติยูเหลือ
สมมติหนูอยู่ตรงนี้
36ใช่ไหม
อืม
แล้วยูอยากจะขึ้นมา34แล้วไปต่อ18ก็เขียนว่า34กับ18 34ทับ 18เดี๋ยวเผื่อเวลาเราเช็คจะได้ถูก
อ๋อโอเคโอเค
อยู่ที่ว่าเขาจะหนีไปไหนนะครับ เมื่อกี้เราคำนวณว่าไงนะ
ไม่ 16 อืม
อันนี้ไม่เจอใช่ไหม 16
ก็13
13 3 อยู่ได้แค่3ช่องนี้
อืม
แล้วเขาจะไปไหน
ขึ้นแบบไหนก็ได้ใช่ไหมพี่ขึ้นยานพาหนะไหนก็ได้ใช่ปะสองอันเนี่ย
ได้เพราะว่าเปลี่ยนแล้ว
เมื่อกี้ยูเอาอะไรไปอ่ะ
โอเค หนูเอาคนสองเลย
น้อง
ไม่ยูเป็นรถไฟ
อ๋อรถไฟใช่
รถไฟ
รถไฟกับอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
แต่น้องเปลี่ยนน้องได้ตัวเปลี่ยนด้วยเปล่า
หนูได้ตั๋วเปลี่ยนด้วยนะ
ก็มันเปลี่ยนได้แค่หนึ่งอันไง
อ๋อ
ใช่ไหมยูเหลือ black ticket แค่อันเดียว
ใช่
คือจากรถไฟรถไฟยูจะเปลี่ยนเป็น
รถไฟกับ
รถไฟและอะไรก็ได้
อ๋อ
โอ้โห
แล้วรถไฟใช้ตอนหลังได้ปะ
ก็คือยูอาจจะแบบ ปุ๊บก่อนแล้วก็รถไฟ ไม่รู้อ่ะ
โอเค
เอาแย่ละตอนนี้ แม่งก็แบบเหลือไม่เหลืออะไรให้นี่น่าสงสารมาก
งงอ่ะสมมุติหนูอยู่ตรงเนี้ย
อ่าฮะ
อืม
หนูต้องจำเป็นต้องใช้รถไฟก่อนปะ
ไม่ได้
ไม่ยูก็ใช้อย่างอื่นก่อนแล้วก็
ไม่จำเป็น
อ๋อโอเค
รถไฟไงแต่ว่าในรอบเนี้ย
get ละ get ละ get ละ
มันต้องรถไฟหนึ่งที
get ละ โอเคโอเค
หรือจะอยู่ที่เดิมก็ได้
ในรอบนี้ต้องมีรถไฟ
หรือไม่ก็อยู่ที่เดิมถ้ามันขึ้นรถไฟไม่ได้
โอเค get ละ get ละ
แต่ถ้าเกิดขึ้นรถไฟไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้คูณสองอะนะ
หนูจะ
ก็จริงว่ะแต่เขาก็ใกล้แล้วไงใกล้จะโดนจับแล้วอะ
เออ
งั้นหนูจะใช้
ถ้าเกิดว่ามันขึ้นรถไฟไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้คูณสองก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้ว
อืม
มันก็ใช้คูณสองไม่ได้ก็ใช้แค่เปลี่ยน
อ๋อ
อืมจริง
อืม
จากรถไฟเป็นอย่างอื่น
เปลี่ยนหนูเปลี่ยนเปลี่ยนพี่เจ
อ่าได้
ใช่ใช่ก็เปลี่ยนจากรถไฟไปอย่างอื่นโอเคโอเคเราคิดไกลไปหน่อย
อืมพี่นี่นะ
อยากจะไปไหนก็ไป เนี่ย16 13 3เนี่ยเหลือแค่เนี้ยคุณจะไปทางไหน อ๋อแต่จริงๆถ้าเขาไป3นี่เขาไปได้ไกลนะเนี่ยหนีไป11ได้
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
แต่ถ้าเขาอยู่13นี่เขาจะขึ้นมาได้
หนูจะ ทำถูกไหมเนี่ย
ขึ้นได้แค่ทางเดียว
เมื่อกี้หนูได้นี้ใช่ปะ
เมื่อกี้อยู่ได้รถไฟใช่แล้วอยู่เปลี่ยน อยู่ขอเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้อ่ะตอนเนี้ยลูกเต๋าลูกเนี้ยนับว่าเป็นอะไรก็ได้เลย
เป็นอะไรก็ได้แต่หนูก็ต้องดูสถานีหนูว่าหนูไปรถไหนได้บ้าง
อ่ะ ใช่จากจุดที่อยู่ยืนอยู่อ่ะมันเป็นเหลืองหรือมันเป็นเหลืองฟ้าตอนเนี้ย
ใช่
โอเค
คิดว่ามันน่าจะเป็นเหลือง <laughs> กินเยอะค่ะต้องเป็นเหลืองแน่ๆเลย <laughs> เพราะถ้าเกิดไป
ถ้าเป็นฟ้าหนีไปไกลแล้ว
เออไม่ว่าหนีไปไกลแล้ว
หนู
<laughs> ว่า16ก็13แล้วตอนนี้
อืม
<laughs> ถ้า16นี้ ม่องเลยนะ
งั้นหนูจะไป
มา ไม่ต้องบอกนะเขียนไว้นะไม่ต้องบอกว่าอยู่เลขอะไร อ่ะ
ถ้าเป็นเหลืองเดินได้ช่องเดียวนะ คิดว่าน่าจะเป็นเหลือง <laughs> ไม่วะไม่แน่
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ไป แล้วเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งคุณต้องบอกแล้วว่าคุณอยู่ไหน
โอเค
อันนี้ลูกเต๋าไปทับ ตาเรา
งั้นหนูตามพี่เจก่อน
อยู่เริ่มก่อน
เราคิดอยู่ว่าถ้าน้องไป13แล้วน้องไปหมายเลข3หนูจะ มาดัก4หรือมาดัก2ดี
ดักสองก็ได้ ถ้าเกิดได้ ไอ้บัสอะ
ดัก2เหรอ
อยู่ที่ว่าทอยได้อะไรก่อน
อืม เชื่อ
เนี่ยเห็นไหมมันได้แค่แท็กซี่อะนอกจากว่ารีโล
ไม่ดีหรอก ดัก4ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ดักสี่ โอเค เจอไหม
ไม่เจอ
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
พี่ไม่ต้องถาม
โอ้ยพี่เจ
พี่เจ พี่เจแม่ง
พี่เจจะดักไหนอะอันเนี้ย
<laughs> ตอนนี้ยูเหลือเครื่องมืออะไรบ้างเหลือแค่คูณสองใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยพี่ไม่เดินดีป่าวะยูจะได้แบบได้นั่งบัสสองทีอะไรอย่างงี้
อืม
อยากนั่งบัสหรือว่านั่งบัสเล่นดีนะ <laughs>
เปลืองตังค์นะพี่
พี่กลับมา17ดีไหม
ตอนนั้นหนูกำลังมองว่าน้องมันจะขึ้นรถไฟ ไม่ไป36ก็ไปเบอร์10ถ้าเมื่อกี้น้องมาอยู่ 13
แล้วเดี๋ยวเขาจะโผล่มาแล้วไง เดี๋ยวเขาโผล่มาแล้วเราจะดักทางเขาได้ไงแต่พี่มา17ดีกว่า
อืม เดี๋ยวนะพี่เจแป๊บนึงนะพี่ต้องเจลองคิดดูถ้าเกิดเมื่อกี้น้องมันอยู่13น้องมันมาอยู่นี่ปุ๊บน้องมันจะวิ่งมานี่ได้
อ๋อ
หรือไม่น้องก็จะวิ่งมานี่
<laughs> กรีดร้อง ไม่แต่เราจะเห็นแล้วไงว่าเขาอยู่ไหนแล้วเราจะได้เดิน
อ่าโอเคเอางั้น
คือถ้าพี่หรือพี่มา15ถ้าพี่มา15พี่ได้แบบขึ้นปู๊ดไปได้เลย ไปช่วยไล่จับ
เออ ก็แน่
ไป 15
อ่าใช่
เจอไหม เจอแล้ว
เออสุดยอด
ไหนบอกกันหน่อยดิว่าคุณไปไหนมาบ้างจาก15
นี่ มีแค่เนี้ย
15 16 แล้วก็15คือเมื่อกี้เข้ามา15นะภาพช้าภาพช้า
คือมึง
อืม
15ตรงนี้ใช่ไหมตอนที่แบบนี้มา
อืม
แล้วพอพี่มานี้ปุ๊บอยู่มานี่
ใช่
แล้วก็อยู่ก็คิดตั้งนานแล้วอยู่ก็เลยกลับมาตรงนี้
กลับมาใช่
เดิม <laughs> เราก็คิดว่าไปไหนละ
โอเค นึกว่าไปนู่นแล้วนึกว่าแบบจะหลุดไปแล้วแต่อันนี้แบบนี้เล่นยากนะเพราะว่ามันเจอวันเวย์พอดีไง
เออนึกว่าหนีไปละอืม ใช่
อืม
โอเคนี่เป็นการเล่น Scotland Yard นะครับโชว์ให้ดูสักหนึ่งรอบน่าจะเล่นกันเป็นละโอเคไปละแค่นี้แหละบาย
บ๊ายบาย
ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ
ขอขอบคุณมินบุ๊คบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊คบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ